นะคะพี่ว่า พอเวลาผ่าน พอเวลาผ่านไปอ่ะเราอาจจะลืมสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ค่ายนี้แต่พี่อยากให้น้องอ่ะขอให้น้องจำความรู้สึกที่เราเรียนรู้กิจกรรมต่างๆเนาะ แล้วก็เอาไปใช้กับชีวิตกับทุกอย่างที่เข้ามา
ส่วนพี่นะคะก็ดีใจที่ได้มาเจอพวกน้องๆนะคะ ก็ทุกคนมีความสามัคคีกันค่ะ
นี่ไงมันเขียนอยู่แล้วสามัคคี
สำหรับพี่เอ๋นะคะทุกคนดีใจหมดเลยแต่พี่เสียใจค่ะเสียใจที่ต้องจากน้องๆ
คือจบขึ้นมาทันที
ก็ขอให้น้องทุกคนนะคะเก็บความรู้สึกดีๆของที่มีร่วมกันไว้นะคะแล้วก็ ขอให้ ทุกคนโชคดีค่ะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากบอกว่าพี่ประทับใจมากที่วันนี้ได้ไปเดินทะเลกับน้องๆแล้วก็ได้เจอพยูนเกยตื้น
เจอพยูนเกยตื้นจริงเหรอ อ๋อ อ๋อดีใช่ไหมครับโอเค นะครับสำหรับพี่เจมส์นะครับก็มีความรู้สึกดีมากนะฮะที่ได้มาทำค่ายนี้นะครับก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะฮะ ก็ จดจำ3วันที่ผ่านมานี้เอาไว้นะครับสิ่งดีๆ ให้จดจำไว้และเก็บเอาไว้นะครับสิ่งที่ไม่ดีนะฮะก็ขอให้มันลืมมันไปนะครับจดจำเพื่อนๆเอาไว้นะครับว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเจอพี่นะครับ ที่ไหนเนี่ยก็แล้วแต่ก็ทักทายกันได้นะครับขอบคุณมากครับ
พี่ทามนะคะก็ ค่ายนี้ก็ไม่ใช่แค่น้องที่ได้เรียนรู้แต่ว่าก็เป็นพี่ด้วยที่ได้เรียนรู้เราต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่า จะติดต่ออะไรเงี้ยก็มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้ค่ะ นี่ใน Facebook เดี๋ยวก็ add กันไป ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่ต้อมนะคะก็ขอบคุณน้องๆนะคะที่มาทำกิจกรรมดีๆร่วมกันค่ะ
นะพี่โบ ครับ ก็อันดับแรกครับ ดูในข้อที่ 6 บอกว่าเคารพซึ่งกันและกันใช่ไหมฮะอยากให้พวกเรา ขอบคุณตัวเองครับ แล้วก็เคารพตัวเองที่อุตส่าห์เดินทางมาถึงที่นี่ใช่ไหมครับ มันมีทั้งความยากลำบากทั้งอุปสรรค มีการช่วยเหลือกันด้วยเนาะโรงเรียนนี้